ไหม ดับเบิลทีแน่นะไม่ไม่ผิดนะ โอเคโอเค เพราะว่าหัวแก๊งเขามาร้องเขาบอกว่าแก๊งเขาอ่าแก๊ง
เอ่อคุณผู้หญิงครับ คุณคุณผู้หญิงครับ
ครับอะไรอ่ะ
คือสถานการณ์เป็นไงบ้างครับผมออกไปได้ยังครับเนี่ย
ข้างล่างโอเคหรือยังครับ
นักร้องไม่ร้องเพลงหน่อยเหรอคะ
โอ้จะให้ผมร้องเพลงอะไรตรงนี้เหรอครับผมก็คง
อยากฟัง
ข้าง
ร้อง
บัวลอยค่ะอยากฟังบัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
ข้างล่างเป็นไงบ้างครับ ข้างล่างข้างล่างเริ่มนิ่งหรือยังเอ่ย
เริ่มเริ่มนิ่งแล้วครับเริ่มนิ่งแล้ว
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไปอยากฟังเพลงนี้ค่ะ
ถ้าเริ่มนิ่งแล้วเดี๋ยว เอา โอเคครับขอบคุณครับผม
กลัวผมร้องแล้วผมเป็นประเด็นนะครับ
ประเด็นอะไรคะร้องเพลง
ประเด็นแบบว่าขนาดมีคนนอนกองกันอยู่ผมยังมาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรามา เอาอย่างนี้คุณนักร้องอ่ะคุณนักร้องเรียกอะไร
เดี๋ยวเริ่มโทษทีนะครับ
คะพี่นโมคะพี่นโม
อ่า เดี๋ยวเรา
พี่นโมพูดอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวเราเริ่ม ชุบทีละแก๊งหน่อยครับ แก๊งละคนแก๊งละคนแก๊งละคน
อ๋อได้ได้ค่ะพี่ แกงละคนพอนะ
เอาใช่ครับเอาหัวหน้าแก๊ง
แต่ละคนใช่ไหม
โอเค
สู้ๆนะครับผมไม่เกี่ยว
แกงรักเธอใครใครอยากขึ้นมาคุยคะเด้งส่งให้หน่อยได้ไหมคะ
ทีละคนนะครับทีละคนนะครับ
อ๋อแป๊บนึงนะ เออ ใช่
เขาให้เอาหัวหน้าแก๊งเปล่านี่ไง คนนี้เปล่า
ไหนอะ
นี่นี่นี่คนใส่แว่นหรือเปล่า
ไหน
ที่หัวทอง
นะ พี่อุ้มใครวะเมื่อกี้
แป๊บนึงนะหนูจะ
ใช่ไหมเด้งส่งให้พี่หน่อย
ฟัง
อ๋อโอเคแบบนี้นะ อันนี้แกงรักเธอค่ะ อ้าวหายไปไหนอ๋อนี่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 พี่นโมแกงรักเธออุ้มเออไอ้นั่นเหรอ
ใครครับพอ
โอ้ยเสียงฮอ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
เขาจะมาเอาศพหรือเปล่าอ่ะ ครับว่าไง
ไม่ค่ะ คราวเนี้ยเอ่อทางเราไม่อยากมีทาง
ฮัลโหลครับระวังตำรวจนะครับเขามาฮออ่ะฮัลโหล
ก็ทาง
เรียก
ทีซีอยาก
ขึ้นมาดู ดูแลหนะครับ
ว่า
เรียกทีซีเราขึ้นมาดูแลหน่อย
อ๋อพี่ใครอยู่ข้างล่างขึ้นมาช่วยดูข้างบนหน่อยได้ไหมคะ
ก็มาคุยกันที่ทีซีได้เลยครับถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้ทำอะ ก็มาคุยเลย มามาแล้วก็ยกมือมาครับว่ามาคุย
อ๋อพี่เดี๋ยวพี่ช่วย
อ้าวเขาจะคุยไหมครับ
แกงไอดอลใครจะคุยคะ
เขาไปไหนแล้วครับ
เขาขึ้นมาทำไมอ่ะ
เอาไงดีครับ
เอาไงดีครับ เราก็มองว่า อ่ะ สมมตินะ เมื่อวาน เรียกแก๊งไปประชุมทุกทางทุกแก๊งในเมืองรวมถึงครอบครัว ถูกไหม เรียกไปประชุม เราพวกเราก็ไป โอเค เราก็ไปฟังว่ามันมีเรื่องอะไร พอทีนี้เชิญไอโดนออก เราก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ เรื่องอะไร เราก็เลยโทรถามพี่เรา พี่เราก็บอกไม่รู้ บอกว่าไม่มีอะไรจะคุยกับไอโดนแล้ว ก็เลยออกไป ทีนี้เราก็มายืนฟังใหม่ว่ามันคือเรื่องอะไร เขาขอความช่วยเหลือจากทุกแก๊งให้ตีไอดอน บอกว่า
ผมไม่ได้คุยอะไรนะพี่
เอ้ย คุณได้ยินเสียงเราปะ
ได้ยินครับ
พี่เรียกศพใช่ไหม
อ่ะฮะ เขาบอกว่าให้
ได้
ทุกแก๊งช่วย แล้วพวกผมจะช่วยคุณในวันข้างหน้าอะไรสักอย่าง เราก็บอกว่าแบบเราก็อะไรวะ คือให้ช่วยอะไร คือถ้าสมมติมันเป็นเรื่องของทีซีกับไอดอลเราจะเข้าไปยุ่งทำไมแต่แต่นี่คือ
อันนี้คุยได้ใช่ไหมคะ
ที่เมื่อกี้ที่ดีซีเรียกพวกเรามาคุย
อ่าไปไป
อ๋อมันก็หึมเลย
เราจับใจความได้อย่างเดียวคือ ต้องการให้พวกเรากลับไปอยู่ภายใต้การควบคุมของทีซีเราเลยมองว่ามันไม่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 ใช่อ่ะ
คนไหนคุยได้ไหม
คือการที่อยากอยากจะให้ อยากจะให้เราแฟร์กับพวกคุณพวกคุณก็ต้องแฟร์กับแก๊งก่อนอ่ะ
ฟังนะครับ มันไม่มีความแฟร์อะไรทั้งนั้นนะครับ แก๊งกับ ที ซี มันไม่มีความแฟร์อะไรทั้งนั้นอะคุณมาเรียกร้องหาความแฟร์ได้ไงครับ คุณอยากได้ความแฟร์เหรอ
แล้วเราแล้วมันจะไม่แฟร์ได้ไงอ่ะ
อยากได้ความแฟร์มากใช่ปะคุณอยากได้ความแฟร์ใช่ไหม
แล้วมันจะแล้วมันจะไม่แฟร์ได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวผมจะหยุดตีไอดอนเกียฟังแล้วผมจะตีคุณไหมคุณอยากได้ความแฟร์ใช่ไหม
ได้ไหมคะ
เอ้าก็ตีอยู่นะคะตอนเนี้ย
โอเค ก็งั้นเดี๋ยวผมจะหยุดตีไอดอนเกียฟักแล้วแล้วผมจะไปเล่นแก๊งคุณแทนเอาไหมถ้าคุณต้องการแบบนั้นอะ
ก็ ก็ตีอยู่นะตอนเนี้ย แล้วมันไม่ตียังไงอ่ะตอนเนี้ย
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเรียก
อันนี้คุยได้ไหมคะ
พวกเราขึ้นมาแล้วก็เอาคนนี้ไปหน่อยครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป้าหมายไปเอาเป็นแก๊งแก๊งนี้ดีกว่า
คุยกับพี่นโมอะค่ะ
เพราะว่า
พี่พี่นโมเนี่ยไอดอน
ผมไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไรผมไม่ผมไม่รู้เรื่องอ่ะ
จะคุยไหมคะ
อันนี้คือ
โอเคค่ะ
ยังยังอยากเข้าร่วมอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
คุยได้ไหมคะถ้าคุยไม่ได้ก็จะได้นอนเหมือนเดิมค่ะ
เอานอนต่อเลยครับเอานอนต่อเลยครับเอานอนต่อเลยไม่ต้องคุยแล้วเอานอนต่อเลย
ฮัลโหลตา
ทำไมมันไม่
ไม่ไม่อันนี้คือจะคุยเหรอครับหรือว่าไง
ใช่ครับใช่ใช่อันนี้ให้
อ้าว
อันนี้คุยไหม
คุยอะไรอ่ะ
ว่า
อยากคุยไหม
คนไหนคุยได้ไปเอา
อยากออก
ให้คุยให้คุยอะไรครับ
มาหน่อยค่ะ
อยากออกหรือว่าอยากยังอยู่เหมือนเดิม
คนไหนคุยได้ คนไหนคุยได้เอามาหน่อยค่ะคนไหน
ผมให้โอกาสพวกคุณนะคุณจะรักแก๊งคุณหรือว่าคุณจะรักคนอื่น
ผมแล้ว ผมแล้วผมแล้วแต่ไอดอนกิฟครับ
แล้วทำไมถึงต้องพันธมิตรกันอ่ะผมไม่เข้าใจ
มีไหมไม่มีใช่ไหม
ผมช่วยเหลือกันครับ
ช่วยเหลือกัน
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วมาอยู่ภายใต้ทีซีทำไมทำไมไม่ไปสร้างองค์กรเองอ่ะ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วมีใครคุยได้ไหมตรงนี้
ผมว่าผมเลิกแล้วนะ
ไม่คุณมาขอให้ผมลงเนี่ยฮูดคุณเนี่ยชุดคุณเนี่ยสวัสดิการเนี่ยคุณมาขอผมทำไมถ้าคุณอยากช่วยดอนกีฟอะคุณก็ไปให้ดอนกีฟแม่งตั้งองค์กรดิ
อ๋อคือเอาตกใจคิดว่าพี่คุยไอหนูถามแล้ว
ไม่เข้าใจว่า
อันนี้คืออะไร
คือ จะมาอยู่ภายใต้อะไรครับผมไม่เข้าใจ ในวันที่พวกคุณมานั่ง รับสวัสดิการนั่งขอให้ลงฮูดลงนู่นนี่นั่นให้ คิดไม่ได้เหรอครับทำเพื่อคนอื่นทำเพื่ออะไรครับ มีพันธมิตรแล้วมันมีความสุขจริงใช่ไหม
บอกเกี่ยวให้เขาเอาอย่างทีซีไปได้ไหม
ประกาศเลยครับประกาศ
โอเค
ใครประกาศได้ประกาศให้หน่อย
อืม
ผมขึ้นอยู่ผมขึ้นอยู่
พี่พี่ ขอรองเท้าพี่หน่อยดิรองเท้าพี่หน่อย ไหนก็ได้ไหนนะ
ไม่กักนะไม่กักศพไม่กักเหรอ
ได้
กลาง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 
ตรงนี้เคลียร์แล้วตรงนี้เคลียร์แล้ว
อืมอืม
เอาศพไป
อืม ทำไมเขาถึงช่วยเหลือกันล่ะผมไม่เข้าใจว่าทำไม เขาถึงช่วยเหลือกันทำไมถึงพันธมิตรกัน ที่นี่ เกิดอะไรขึ้นครับ รู้ไหม ใช่ผมคุยกับคุณนั่นแหละ มีใครทราบไหมครับ
อะไรนะคะ
ทำไมถึง
พี่นโม
เขาพันธมิตรกันล่ะครับ ทำไมเขาถึงรักกันนะ
เอ่อ ที่หนูฟังมาเขาบอกว่าเขากลัวแบบถ้าสมมติว่าไม่ช่วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดว่าจบเรื่องนี้แล้วจะโดนไอดอนกิฟไปไล่ตีเขาไม่อยากมีปัญหา
อ๋อ ไม่น่า ไม่น่าต้องกังวลถึงขนาดนั้นเลยนะ
มีคนตีหมอด้วยนะครับพี่ต้องเอาไงดีอะ
อะไรนะครับ
พี่น้ำ มีคนตีหมอด้วยครับ
หมายถึงใครครับ
ข้างล่างอะเพื่อนเราครับ
เพื่อนเราไปทำหมอแล้วครับ
ใช่ครับ
ก็โดนแบล็คลิสต์หรือเปล่าครับ
น่าจะต้องโดนแบล็คลิสต์
ไงดีคะ
ใช่ครับต้องโดนตามตาม
ตามระเบียบ
เอ่อชุบหมอชุบหมอขึ้นมาดีไหมครับพี่นโม
ตามกฎ
อย่าทำร้ายเขาเลยครับหมอ อย่างน้อยเขาก็รักษาคน
ชุบผอแพทย์ก็ได้ครับ อ่าได้พี่นโมคะเขาบอกว่าเดี๋ยวเอาผอแพทย์มาคุยกับพี่นะ
ครับ
พี่นโมบอกว่าครับครับ
ลุงลุงอยู่นี่ลุงลุง
ว่าไงครับ
นี่นี่ผอแฮะ ลุงไปไหนอะ
นี่ไงชุบให้
เฮ้ยลุงหนูยังไม่ทันตอบเลยว่าจะเข้าร่วมหรือเปล่าอยู่ก็ยิงหนูตุยแล้ว
ไม่ก็เมื่อกี้เมื่อกี้ตำรวจตีตีลุงอ่ะ
ก็นั่นมันตำรวจหนูยังไม่รู้เรื่องเลย
อ่าโอเคโอเคโอเคขอโทษลุงขอโทษลุงขอโทษลุงขอโทษ ก็งงไงก็เมื่อกี้ตำรวจมาตีลุงก่อน
หมอสามศพตุยหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงไปเอาหมอเอาหมอขึ้นมาให้หมดเอาหมอขึ้นมาให้หมด
เอาหมอ ชกหัว ชกหัวขึ้นมา
ครับขอขอโทษหมอด้วยครับขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับพี่นโมครับ
ไม่เป็นไร
ว่าไงครับ
ครับหมอยังไม่รู้เรื่องเลยหมอยังไม่ทันตอบเลยจะเข้าข้างหรือเปล่า
อ๋อเรื่องเรื่องเหมือนเดิมเลยครับเรื่องเดิม ก็คือเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยครับ ก็ที่คุยก่อนที่หมอจะออกไป
หมอ ใช
ทีนี้เขาไปถามอะไรเพิ่มห่รือเปล่าครับ
อ่าคือเมื่อกี้ค่ะลุงเขาบอกคือซีน่าถามลุงว่าลุงจะจะจัดการกับพวกเขาอ่ะสุดไหมถ้าสุดอ่ะหมออะยังไงหมออ่ะได้หมดหมอก็ทำตามหน้าที่แค่ขอศพแต่ลุงต้องไปเคลียร์กับตลแล้วก็ให้เรื่องเหมือนกับเคลียร์กับพวกเขาว่าจบอ่ะเพราะสภาจะเอาให้จบถูกไหม
อ๋อนี่ผมขอโทษด้วยนะที่ทีซีไปทำร้ายร่างกาย
ใช่ <laughs> แล้วค่าหมอตุยสามศพ
ก็แบ็คลิสต์ตามกฎได้เลยครับสามศพก็ถ้าโดนโทษโทษอะไรก็ต้องโทษนั้นนะครับเพราะว่า
ถ้าตามกฎอะค่ะมันจะเป็นแบ็คลิสต์อ่าแบ็คแบ็คลิสต์ปรับห้าแสนแล้วก็ใบแต่ใบอะเปลี่ยนเป็นเงินได้
ก็เอาที่ไม่ต้องใช้ การไปรบกวนคนอื่นนะก็คือจ่ายเงินก็ได้ครับ
อะถ้างั้นก็
ก็ปกติ
ใบเป็นหนึ่งเอหมออะตายตายอะหนึ่งเอ็มแล้วก็
ก็เคลียร์เลยครับทีซีคนไหนทำก็ เอาคนดูบัญชีมาทำหน่อยครับมาเคลียร์หมอหนะครับ
ใช่ใช่ ใจเย็นๆฟังหมอก่อนหมอยังไม่ได้บอกเลยว่าจะเข้าร่วมกับเขา <laughs>
เคลียร์เคลียร์กับหมอหน่อยครับเอาฝ่ายมันคนที่
พี่ปิง
อ่าค่ะ ค่ะหมอหมอ
ค่ะอ่า
จ่ายจ่ายค่าแบ็คลิสต์แล้วก็
ถ้าตามกฎอะค่ะจะเป็นถ้าค่าหมอตุถ้าค่าหมอตายจะเป็นหนึ่งเอ็มกับใบเหลืองใช่ไหมคะเปลี่ยนใบเป็นเงินได้ก็คือใบก็อีกเท่านึง
กำลังจะเป็นฮีโร่เลเจก
เท่าไหร่คะ
หมอคิดมาเลยครับ
พระ
สามคนก็
แต่ว่าพระเอกมาจนได้อะ
หกเอ็มครับ